สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้คณิตศาสตร์กับครูตู่กันเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูจะพามาเรียนรู้เรื่องการหารเลขยกกำลังนะคะ โดยนำใบงานที่ หก ของ dltv มาสอนแล้วก็เฉลย มาเริ่มเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับการหารเลขยกกำลังนะคะ เราก็จะต้องมาจัดรูปฐานให้เป็นรูปเดียวกัน แล้วก็ใช้สมบัติการหารของเลขยกกำลังนะคะโดยบางโจทย์ก็จะมีการผสมของการคูณเลขยกกำลังมาด้วย ดังนั้นเราจะต้องเรียนรู้สมบัตินะคะ การคูณและการหารของเลขยกกำลัง สมบัติที่หนึ่งนะคะ ถ้าเราให้ a เป็นจำนวนใดๆ m และ n เป็นจำนวนเต็มนะคะ อาจจะเป็นเต็มบวกก็ได้ หรือเต็มลบก็ได้นะคะ ทีนี้ถ้า a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n ฐานเหมือนกันคูณกันอยู่ นำกำลังบวกกันนะคะ เช่น สอง ยกกำลัง สาม คูณ สอง ยกกำลัง สี่ ก็จะเท่ากับ สอง ยกกำลัง สาม บวก สี่ เป็น เจ็ด แบบนี้นะคะ สูตรที่สอง ตัวสมบัติที่สอง a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง n เราสามารถกระจายกำลังให้แต่ละตัวเป็น a กำลัง n คูณกับ b กำลัง n นะคะ เช่น ครูมี สองคูณสาม ยกกำลัง สี่ ครูสามารถกระจายกำลังสี่ให้แต่ละตัวที่คูณกันอยู่ ก็จะเป็น สอง ยกกำลัง สี่ คูณกับ สาม ยกกำลัง สี่ นะคะ ต่อไป a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n นะคะ เป็นการยกกำลังซ้อนและมีวงเล็บคั่นนะคะ จะสามารถหาค่าได้จากการเอากำลังของเขาเนี่ยคูณกันนะคะ เช่นนะคะ คุณครูเปลี่ยน a เป็น เก้า เก้ากำลังสอง ทั้งหมดยกกำลังสามนะคะ นักเรียนก็สามารถหาค่าได้จากการเขียนฐานเดิมไว้ แล้วนำกำลังมาคูณกัน สองคูณสาม เป็น หก นะคะ คำตอบก็จะเป็น เก้า ยกกำลัง หก นั่นเอง ต่อไป ถ้าเป็นการหารกันของเลขยกกำลังนะคะ เราก็เขียนฐานครั้งเดียวเอากำลังตัวตั้งลบด้วยกำลังตัวหารนะคะ เช่น สอง ยกกำลังห้า หาร สอง ยกกำลังสี่ นะคะ คำตอบก็จะได้จากเขียนฐาน ถ้าฐานเหมือนกันแล้ว เขียนฐานครั้งเดียว เอากำลังตัวตั้งคือ ห้า ลบด้วยกำลังตัวหารคือ สี่ สอง กำลังห้า ลบสี่ ก็จะได้เป็น สอง กำลังหนึ่ง หรือคือ สอง นั่นเองนะคะ เพราะว่ากำลังหนึ่งไม่นิยมเขียนก็คือ สอง คูณกัน หนึ่ง ตัวนะคะ ก็คือเลขสองนั่นเอง ต่อไปข้อที่ห้า คล้ายกันกับสมบัติที่สอง ถ้าหารกันอยู่ทั้งหมดยกกำลัง n ก็กระจายกำลัง n เข้าไปให้แต่ละตัวได้เลย ก็จะเป็น a กำลัง n หาร b ยกกำลัง n นะคะ เช่น สิบ หาร ห้า นะคะ ทั้งหมดยกกำลังสอง เราก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ สิบ ยกกำลังสองหารด้วย ห้า ยกกำลังสอง กระจายกำลังสองให้แต่ละตัวนะคะ ต่อไป ถ้า คูณและหารกันแล้ว นะคะ มีผลลัพธ์เป็นกำลังลบ n อยากให้เขามีกำลังเป็นบวก ก็ใช้สมบัติ ตัวนี้นะคะ a กำลังลบ n เท่ากับหนึ่งส่วน a กำลัง n นะคะ เช่นครูมีสองกำลังลบสาม อยากเขียนสองกำลังลบสามให้อยู่ในรูปของกำลังเป็นบวก ก็เขียนเป็นหนึ่งส่วนสองกำลังสามแบบนี้นะคะ ต่อไปถ้าเจอเลขยกกำลังใดก็ตามที่มีกำลังเป็นศูนย์ นะคะ ให้รู้ทันทีว่าเขาจะมีค่าเป็นหนึ่ง นะคะ เช่นคุณครูมี สิบห้ายกกำลังศูนย์ เลขอะไรก็ตามยกกำลังศูนย์จะมีค่าเป็นหนึ่งเสมอ นะคะ ต่อไปนำสมบัติตัวนี้ไปใช้ในการทำโจทย์ในใบงานที่หกกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งจงหาผลลัพธ์ในรูปเลขยกกำลังของ ข้อหนึ่งนะคะ โจทย์ให้มาคืออะไรคะ เขียนโจทย์ไว้ก่อนเลย สามยกกำลังลบสี่ คูณเก้าส่วนด้วย สามยกกำลังลบสาม คูณสามกำลังลบสองคูณสามกำลังศูนย์ นะคะ จะเห็นว่าส่วนใหญ่เป็นฐานสามมีเก้าโผล่ขึ้นมา แสดงว่าเก้าน่าจะ จัดรูปอยู่ในรูปของฐานสามได้นะคะ นักเรียนก็ลองมาแยกตัวประกอบ เก้าก็จะมาจากสามคูณ สาม สามคูณกันสองตัวเปลี่ยนเป็นเลขยกกำลังก็คือฐานเป็นสามคูณกันสองตัวก็ยกกำลังสอง จากนั้น รวมฐานนะคะ ตอนนี้เขียนก่อนก็ได้ ก็คือสามกำลังลบสี่ คูณสามกำลังสอง ตัวล่าง สามกำลังลบ สามคูณสามกำลังลบสองคูณสามกำลังศูนย์ เมื่อมีฐานเหมือนกันแล้วรวมฐานเลย ข้างบนก็จะเป็นฐานสามครั้งเดียว คูณกันอยู่ก็เอาลบสี่ บวกกับสองได้เท่าไหร่คะ ได้ลบสองนะคะ ตัวส่วน สามเขียนครั้งเดียว ลบสามบวกลบสองได้ลบห้าบวกศูนย์ก็ได้ลบห้าเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นเมื่อหารกันอยู่ฐานเดียวกันก็จับกำลังลบกันนะคะ โดยเขียนฐานครั้งเดียวคือสาม กำลังตัวตั้งคือลบสองนะเดี๋ยวก็เขียนไว้ ลบด้วยตัวนี้ใส่ลบก่อนนะคะ แล้วเอากำลังตัวหารก็คือลบ ห้านะคะ ตัวนี้สัญลักษณ์ ลบแล้วเจอลบอีกนะคะก็เป็นการ บวกด้วยห้านั่นเอง นะคะตัวนี้ก็จะแปลงเป็นลบสองบวกห้านะคะบวกเครื่องหมายต่างจับหักล้างกันตอบเครื่องหมายตัวมากก็คือเท่าไหร่คะ บวกสามนะคะคำตอบก็จะได้เท่าไหร่คะ สามยกกำลังสามนั่นเอง นะคะ ต่อไปข้อที่สอง ตอนนี้ลบแปด ตอนนี้ก็ฐานลบแปด มีหกสิบสี่โผล่เข้ามานะคะก่อนอื่นก็ เขียนโจทย์ก่อน ก็จะเป็นลบแปดยกกำลังห้าส่วนด้วย ลบแปด ทั้งหมดยกกำลังลบสาม นะคะ แล้วก็คูณด้วยหกสิบสี่ ต่อไปหกสิบสี่ตัวนี้นะคะก็จะมาจาก ส่วนตัวอื่นนี้มีฐานเป็นลบแปด นะคะพยายามใช้ฐานคล้ายกับตัวที่มีแล้วเราจะได้ สามารถรวมฐานได้นะคะหกสิบสี่ก็จะได้จากแปดคูณแปดหรือลบแปดคูณลบแปดก็ได้นะคะ ก็จะได้เป็น ฐานเป็นลบแปดยกกำลังสองนะคะนักเรียนก็แทนที่หกสิบสี่ตัวนี้ด้วย ลบแปดยกกำลังสอง ก็จะได้เป็นลบแปดกำลังห้าส่วนด้วย ลบแปดกำลังลบสามคูณกับ ลบแปดทั้งหมดกำลังสอง นะคะ ข้างบนก็จะเป็นลบแปดกำลังห้าทั้งหมดยกกำลังห้าเหมือนเดิม ตัวล่างรวมฐานนะคะคูณกันอยู่จากกำลังบวกกันลบสามบวกสองได้ลบ หนึ่ง จากนั้นใช้สมบัติการหารนำกำลังมาลบกัน ฐานเดียวกันเขียนฐานข้างเดียวคือลบแปดกำลังตัวตั้งคือห้าลบด้วยกำลังตัว หารคือลบหนึ่ง ลบเจอลบแบบนี้กลายเป็น บวกนะคะก็คือ ลบ จำนวนตรงข้ามของลบหนึ่งก็คือบวกหนึ่งนั่นเองห้าบวกหนึ่งเป็นหก คำตอบก็จะเป็นลบแปดทั้งหมดยกกำลังหกนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สามตัวฐานเริ่มเปลี่ยนจากจำนวนเต็มมาเป็น ทศนิยมนะคะ นักเรียนพยายามหาทศนิยมที่จำนวนตำแหน่งมากนะคะ ตัวนี้ส่วนใหญ่เป็น ศูนย์จุดห้า นะคะ มี ศูนย์จุดสองห้า โผล่มานะคะ การคูณทศนิยมจะต่างจากจำนวนเต็มก็คือว่าถ้าคูณหนึ่งตำแหน่งกับหนึ่งตำแหน่งก็จะได้เป็นสองตำแหน่งนะคะ ดังนั้นถ้านักเรียนเห็นว่าตัวใดตัวหนึ่งเป็นสองตำแหน่งแสดงว่าเขาจะต้องผ่านการคูณของหนึ่งตำแหน่งมาสองตัว อย่างเช่นตัวนี้ ยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ ปกติ ยี่สิบห้า จะเท่ากับ ห้าคูณห้า นะคะ แต่พอเป็น ศูนย์จุดสองห้า ก็แสดงว่าเขาจะต้องเกิดจากการคูณหนึ่งตำแหน่งคูณหนึ่งตำแหน่ง จาก ห้า ก็จะเป็นอะไรคะ ศูนย์จุดห้า คูณ ศูนย์จุดห้า แบบนี้นะคะ ดังนั้น ศูนย์จุดสองห้า ก็จะกลายเป็นอะไรคะ ศูนย์จุดห้า ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ เราก็จะได้ว่า ศูนย์จุดสองห้า ที่อยู่ในโจทย์ของเราเนี่ย เราสามารถแปลงให้อยู่ในรูปของ ศูนย์จุดห้า ยกกำลังสองได้นะคะ อ่า เริ่มต้นทำโจทย์โดยการเขียนโจทย์ก่อน ก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า ยกกำลังสาม คูณ ศูนย์จุดห้า ยกกำลังสอง ส่วนด้วย ศูนย์จุดสองห้า เขียนตามโจทย์ก่อน คูณด้วย ศูนย์จุดห้า กำลังลบหนึ่งนะคะ ต่อไปเราจะแปลง ศูนย์จุดสองห้า ให้เป็น ศูนย์จุดห้า กำลังสอง เขียนโจทย์ตัวอื่นไว้ก่อนนะคะ ก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า ยกกำลังสาม คูณ ศูนย์จุดห้า ยกกำลังสอง คูณ ศูนย์จุดสองห้า เปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดห้า กำลังสอง คูณ ศูนย์จุดห้า ยกกำลังลบหนึ่งนะคะ ตัวนี้ใครจะเชื่อมบนกับบนนะคะ เชื่อมตัวนี้ด้วยการคูณ ล่างกับล่างก็ได้ หรือใครเห็นว่า ศูนย์จุดห้า กำลังสอง กับ ศูนย์จุดห้า ยกกำลังสอง นี้ คือจำนวนเดียวกันนะ เด็กก็หารกันเป็นหนึ่งเลยก็ได้นะคะ ก็จะจบเร็วขึ้นนะคะ ตัวนี้ ศูนย์จุดห้า กำลังสอง กับ ศูนย์จุดห้า ยกกำลังสอง หารกันได้หนึ่งนะคะ ก็จะเหลืออะไรคะ ศูนย์จุดห้า ยกกำลังสาม ส่วนด้วย ศูนย์จุดห้า กำลังลบหนึ่งนะคะ ฐานเหมือนกันแล้ว เขียนฐานข้างเดียว หารกันจับกำลังลบกัน กำลังตัวตั้งคือ สาม ลบด้วยกำลังตัวลบ คือลบหนึ่งนะคะ สาม ลบลบหนึ่ง ก็เป็นลบเจอลบเป็นบวกนะคะ คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดห้า ยกกำลังสามบวกหนึ่งเป็น สี่ คำตอบก็คือ ศูนย์จุดห้า ยกกำลังสี่ เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ฐานเป็นฐานเดียวกันหมดเลยคือ d นะคะ นักเรียนก็เขียนโจทย์ได้เลย d กำลังลบสี่คูณ d ส่วนด้วย d กำลังห้าคูณกับ d กำลังลบสองนะคะ บนเชื่อมบนได้เลย คูณกันอยู่ จับกำลังบวกกัน ลบสี่บวกหนึ่งเป็น ลบสาม ตัวส่วน d กำลังห้า นะคะ คูณ d กำลังลบสองฐานเหมือนกันแล้วเขียนฐานครั้งเดียว กำลังบวกกัน ห้า บวกลบสองได้เท่าไหร่คะ ได้สามเก่งมากค่ะ จากนั้นเรามาใช้สมบัติการหารต่อนะคะ ถ้าหารกันอยู่ฐานเหมือนกันเขียนฐานครั้งเดียว กำลังตัวตั้งลบด้วยกำลังตัวหาร ก็คือสาม ลบสาม ลบสาม ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ d กำลังลบ หก นะคะ อยากให้เป็นกำลังบวกก็ใช้สมบัติ a กำลังลบ n เท่ากับ a เท่ากับหนึ่งส่วน a กำลัง n นะคะ หนึ่งส่วน a กำลัง n ดังนั้น d กำลังลบหกก็จะเท่ากับหนึ่งส่วน d กำลังหกนะคะคำตอบก็จะเป็นหนึ่งส่วน d กำลัง หกนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสองใหญ่จงหาผลลัพธ์ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะคะ ความยากจะอยู่ที่ตัวกำลังที่เป็น เอกนามนะคะ เราจะต้องมาใช้การบวกลบเอกนามที่ เราจะเรียน นะคะ หรือบางคนอาจจะเรียนมาแล้วนะคะ ก็คือจะเอาเอกนามคล้ายมาบวกลบกันได้ ข้อหนึ่งนะคะ โจทย์มาว่ายังไงเราก็เขียนไว้ก่อน หกยกกำลัง สาม เอ็น คูณหกกำลังลบ สี่ เอ็น นะคะ คือวงเล็บแรก หารด้วย ซึ่งเครื่องหมายหารตัวนี้ก็จะอยู่ในรูปเครื่องหมายส่วนของแต่ละข้อที่ผ่านมานะคะ หกกำลัง n คูณกับ หกกำลังลบ ห้า เอ็น นะคะ วงเล็บแรกทำให้เป็นผลสำเร็จก่อน ฐานเหมือนกัน เขียนหกครั้งเดียว จับกำลังบวกกัน ลบ สาม เอ็น บวกลบ อ่า ตรงนี้ สาม เอ็น บวกลบ สี่ เอ็น นะคะ ตอนนี้นักเรียนก็เขียน สาม เอ็น บวกกับลบ สี่ เอ็น เวลาบวกลบกัน ก็บวกลบเฉพาะเลขตัวหน้า แล้วก็เขียน n เหมือนเดิม สาม บวกลบ สี่ ได้ลบ หนึ่ง นะคะ ก็จะได้เป็น หก กำลังลบ หนึ่ง เอ็น หรือเขียนว่าลบ n นั่นเอง เพราะหนึ่งที่อยู่หน้า ตัว แปรเราจะไม่นิยมเขียนนะคะ ดังนั้นวงเล็บแรกก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ ต่อไปหารด้วยวงเล็บที่สอง ฐานคือหกเหมือนกันเขียนหกไว้เลย แล้วก็เอา n บวกกับลบ ห้า เอ็น มีอยู่หนึ่งบวกกับลบห้าก็ได้เท่าไหร่คะ ลบ สี่ เอ็น นะคะ ก็จะหารด้วยหกกำลังลบ สี่ เอ็น เมื่อหารกันอยู่จับกำลังมาลบกัน เขียนหกครั้งเดียว กำลังตัวตั้งคือลบ n แล้วก็ลบด้วยกำลังตัวหารก็คือลบ สี่ เอ็น ลบเจอลบตัวนี้กลายเป็นบวกนะคะ นี่มาตอนนี้เป็นบวก ลบ n บวก สี่ เอ็น ก็จะกลายเป็นตัวนี้นะคะ ลบ n บวกกับ สี่ เอ็น เป็นรูปจริง เครื่องหมายต่างจับหักล้างกัน สี่ ลบหนึ่งเหลือสาม ตอบเครื่องหมายบวกตามตัวมากนะคะ คำตอบก็จะเป็นเท่าไหร่คะ หก ลบกับ หก ยกกำลัง สาม เอ็น นั่นเองนะคะ คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ คำตอบก็คือ หก ยกกำลัง สาม เอ็น เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ เปลี่ยนรูปเครื่องหมายหารเป็นสัญลักษณ์ส่วนตัวนี้นะคะ เครื่องหมายหารกับเครื่องหมายเศษส่วนเป็นความหมายเดียวกันในทางคณิตศาสตร์นะคะ การหารก็คือสามารถเขียนอยู่ในรูปหนึ่งก็คือเศษส่วน สิบห้า เอ กำลังลบหนึ่ง b กำลังสี่ c กำลังสาม ส่วนด้วย สาม a กำลังลบสอง b แล้วก็ c กำลังสองนะคะ ตัวไหนที่เป็นตัวเลขด้านหน้าสัมประสิทธิ์เราสามารถหารกันได้เลยนะคะ สิบห้า กับ สาม ตัวนี้ วิธีการคิดก็คือแยกตัวฐานที่เหมือนกันออกจากกันนะคะ คูณกับ a กำลังลบหนึ่งส่วนด้วย a กำลังลบสองแบบนี้นะคะ ให้เห็นภาพ b กำลังสี่ส่วนด้วย b กำลังหนึ่งแล้วก็คูณกับ c กำลังสามส่วนด้วย c กำลังสองนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่ามีตัวที่ฐานเดียวกันอยู่ด้วยกันนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นตัวเลขเราก็คำนวณเหมือนตัวเลขเลย สาม หนึ่ง เป็น สาม สาม ห้า สิบห้า ก็จะได้คำตอบตัวแรกคือ ห้า ต่อไปเป็นการหารเลขยกกำลังฐานเดียวกันจับเลขยกกำลังลบกัน ลบหนึ่งตัวตั้งลบด้วยลบสองนะคะ b กำลังสี่ตัวตั้งลบด้วยกำลังหนึ่งของตัวหาร คูณกับ c กำลังสามตัวตั้งลบด้วยกำลังสองตัวหาร ก็จะเป็นอะไรคะ ห้า คูณกับ a กำลังลบคูณลบเป็นบวก บวกสอง อันนี้ก็จะเป็นกำลังบวกหนึ่งคูณ b กำลังสามคูณ c กำลังหนึ่ง คำตอบก็จะเป็นอะไรคะ ถ้าเราเอาเครื่องหมายคูณออกเขียนชนกันก็คือการคูณนั่นเอง เป็น ห้า a b กำลังสาม c นั่นเอง คำตอบก็จะเป็นอะไรคะ ห้า a b กำลังสาม c กำลังหนึ่งนะคะ เก่งมากค่ะ สำหรับการหารของเลขยกกำลังก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่ช่องครูตู่ math ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ